สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ Coffee and Zoo ค่ะ ไปดูข้างในกันเลย
แอม
อร่อยไหม
อืม
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่
อ่ะเอาลูกอ่ะโอ้ย
ต้องแหย่เข้าไปอีก
อืม แหย่เข้าไปลึกๆลูก
มือไม่เอานะอ่า
เออ
ง่ำ ง่ำ
อืม
นี่นี่นี่อันนี้นี่นี่อยู่นี่
อย่ากัด
เอาไหม
<laughs> เรียบร้อยหนูแกล้งน้องน้องขโมยแล้ว
แม่อุ้มน้อง
เฮ้ยแล้วกัน นี่เอามามานี่เดี๋ยวทางนี้ด้วยลูก
บ้ามั่ง
ให้ทางนี้ด้วยลูกให้สีบ้านทางนี้มั่ง นี่ยิ้มละสีบ้านยิ้มละ อื
ก็ขอโอ้แบ่งกันที่
ม มันเป็น สวนสัตว์ย่อมย่อม ก็สัตว์เขาเยอะขึ้นนะ
อ่า
อาชีพเขาว่าคือไอ้นี่นะเนี่ยขายขนมครก
ทำไมอ่ะ
มาแคะไง
เอามาแคะโอเค ไม่งั้นจะไม่มีใครแคะเลยเนาะ
ช่างเที่ยว สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ Coffee and Zoo ค่ะ ไปดูข้างในกันเลย
เหรียญใช้หยอดที่ประตูทางเข้านะคะ เด็กเข้าฟรีเดินช่องซ้ายมือนะคะ เดี๋ยวของพี่อัน
เอาไว้หยอดประตูทางเข้า
ยังไม่ได้ซื้อใช่ไหม อื้อหือออกมาเนี่ยโดนแน่ๆ
นู่นเด็กไปทางนู้นเลย
แม่เนี่ย
เด็กอะไปทางนู้นเลย
แล้วเด็กเนี่ย
อะไร
อาจจะ
ไปนะคะหยอดตรงนี้นะคะทุกคน
ครับอ่ะ โอเค เอาหยอดให้ด้วยค่ะ โอเค ข้างในมีอะไรบ้างครับ
จำไม่ได้แล้วค่ะจำความได้ก็มาเคยมา
<laughs> จำไม่ได้แล้ว จำได้ไม่เคยมาครับ ไปลูกเดินดูข้างใน สมัยก่อนตรงนี้มันจะเป็นเสือ
ซื้อซื้อตั๋วไว้ให้
อืมใช่
ใช่ไหม
แล้วนะ ถ้าเกิดมาถึงแล้วโทร
แต่ทำไมเป็นอัปปา
ตอนนี้
โทรมา
ก้า
กลายเป็นอัปปาก้าไปแล้ว
แต่ก่อนอัปปาก้าอยู่ข้างหลัง
อืมเขาอาจจะย้ายที่
ยีราฟ กลิ่นข้างในแบบอย่างเงี้ยเลย
ใช่ไหมหอมใช่ไหม <laughs>
ตัวอะไรคะตัวอะไรตัวอะไรคะ
อ่าแม่ขาเอาเด็กต้องการอะไร อาหาร โอ้โห อาหารให้อะไรกินลูก
ชุดละหนึ่งร้อยบาทนะคะ จะได้หนึ่งตะกร้า
หนึ่งตะกร้า
พันขอด้วย
อ่ะขอด้วยเหรอลูก
ขอเป็นนม
อามามีขอให้ลูกด้วย
ขอนม อยากเป็นนมล่ะ เอาเป็นนม
เอาเป็นนมหนูจะป้อนอะไรนม
จะเอาอะไรลูก
หนูจับบ้านให้ นี้นม
จะ จะตกลงจะเอาอะไรลูก
อ๋อ
เจ้าอะไร
หนูน้องเอานม
นมอยู่ข้างในลูก อัน เอาไปคนละตะกร้า
ตะกร้าเท่าไหร่
หนึ่งร้อยลูก
หยิบเลยลูก โอเค ไป
ยีราฟไหม
ไปหายีราฟ
เอาไปให้ยีราฟไหม
เอาทิชชู่เช็ดที่ตาให้หน่อย
ไป ปอนยีราฟปอนยีราฟขึ้นไหวไหมลูก ขึ้นไหวสิ มา มา มาเอามือมา
ปวดขา ปวดขา
ตัวนี้เขากินใบไม้ลูก
แล้ว
ค้างอ่ะ
แครอทเขาจะไปให้
แครอทให้อะไร
เออไม่รู้แต่นี่ให้ใบไม้
เงียม
อื ม
อร่อยไหม
อืม มีกี่ตัวแล้วตอนเนี้ย
ตัวเดียว
แต่ก่อนมันไม่มีอยู่สองตัว อ๋อที่เขาว่ามันตายไปตัวนึง
อ๋อทำไมตาย อันนี้อ่ะอันนี้ให้ช้าง
อืม ใช่ อันนี้เขากินใบไม้ ใช่ไหมลูก กินโกโปรไหม <laughs> เฮ้ย น่ารักมาก
อืมอร่อย
อาลุย เขาบอกว่าอาลุยไปเดินไปลูกไปเดินตามพี่บูไป
อันนี้ไม่ใช่ลูกต้องใบไม้ค่ะ อันนี้ค่ะ
ใบไม้ค่ะ
อันนี้ค่ะ
ต้องใบไม้ค่ะ
เอาอันนี้ค่ะเขากินอันนี้ค่ะ
อ่าอ่ามาเดี๋ยวฟ้าถ่ายน้องก่อนลูก
เขากินอะไรอ่ะ
อ้าวใครอ่ะ
อ่ะ
เออเออเนี่ยให้ได้
ใช่ไหม โอ้โห เงียม
เงียบ ขอขอขอ ขอขอทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้เดี๋ยวขอ
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่
อ่ะเอาลูกอ่ะโอ้ย อ่ะขอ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 ฮึบฮึบ
เอาการสุดท้าย
เดี๋ยวยังเคี้ยวไม่หมด
เอาหล่นเลยลูก
เดี๋ยวเขาเหน็บเหน็บไว้ก่อนด้วยแหมมีเหน็บ
เออ
มีเหน็บไว้ก่อนด้วยเออ
มีกักไว้
มีกั๊ก
หนูมา
ฮะหนูฉลาดไหมเอาเหน็บเอาเหน็บไว้มีกั๊ก
ไว้ตรงงาแล้วก็เอามาเอาอีก
แอปเปิลหนูกลัวป่ะ
เอ้ายังไม่ได้ถ่ายเลยทีนี้ให้เสร็จแล้วมาให้ช้างให้ช้าง
อ่ะเอลินให้แอปเปิล อูเขากินหรือเปล่าอ่ะ
กินเขา
เขากักไว้
เขากักไว้อยู่
รีบอ่ะ ไม่ใช่
รู้สึกรสชาติจะ
เหรียญอยู่ไหนอะอาพี่อันมาละ
เอาเหรียญไปให้
อ่ะลูก
อ่ะทางนี้ทางนี้ลูก เออเอาทางนี้ทางนี้อืม
เดี๋ยวลูกปล่อยนะคะ ไป
เอ้ยเอ้ยเก่งมาก
หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
ฮัลโหลพี่อาน
หมดแล้ว
ไปไหนเข้าเข้าเข้ามาด้านในอะเข้ามาตรงซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไปลูกไปข้างในลูกไปข้างใน
เอาลูกไป ลงข้างล่างไป ไปจุดต่อไปไปจุดต่อไป
เดี๋ยวมีถือ ไปให้ซีบ้าด้วย ไปให้ซีบ้าด้วยซีบ้าอยู่ข้างล่าง
เออไปลูกอ่ะ ไปจุดต่อไป
แม่กลัวแม่ไม่กลัว
ให้ซีบ้าไหม
มาแล้ว
แครอทนี้ให้อะไร
ไปดูดิน้อยๆมาดูดิ มาดูม้าลาย เขาเรียกอะไรชิบะเหรอ
จีบะจีบะ
ชิบะ
อะไรเวน
อืม
โทบน
เขากินหญ้าเดี๋ยวไปให้ข้างในบ้างลูกข้างใน
อืม
ไป
ไป
โอ้
เดินไปหาพี่บู
อืม
ต้องถือแล้วล่ะแก๊งพวกเนี้ย
อืม
มันร้าย
อ่าให้ไหมให้เขาไหม
อุ้ยหนูยักษ์
อ่ะ
หนูนี่หนู
ต้องแหย่เข้าไปอีกเหรอลูก
อืม แหย่เข้าไปลึกๆลูก
มือมือไม่เอานะอ่า
เออ
อืม อืมเรานี่ นี่ร้อนว่ายน้ำ
อืม
เอลินเนี่ยเขาร้อนเขาว่ายน้ำอยู่ ไม่ต้องไม่เกาะ
เยี่ยมเยี่ยม อันนี้เขาเรียกอะไร ตัวอะไรตรงนู้น
ไม่มีไปบาร่า
คาคาปิบาร่า ตัวหนูยักษ์
หนูยักษ์
นั่นนี่เอามาทำไมเนี่ย
ตอนนี้ไปดูไปดูเต่า
ปล่อย
ไป
เสียงกรอบ sorry
ไหนเต่า
เต่ากินอะไรอ่ะ
นี่ไงแครอท
แครอท เสียงกรอบมาก
ง่ำง่ำ
อืม
นี่นี่นี่อันนี้นี่นี่อยู่นี่
อย่ากัดนิ้วนะ
ไม่มันจะกัดเหล็กเมื่อกี้
มาอีกตัวหนึ่งแล้ว
แย่เข้าไปนี่นี่นี่ไอ้ดิ
เนี่ยเขามากินแล้ว
ไอ้โชโชไม่เอาอ่ะ
น้องจะออก
โทโทษเขากินนะคะไม่แบ่งเขาหรอ
เทอร์เทิล
ไปไปไปข้างใน
ป้าไปงั้นไปต่อ
ไป
มาไปแม่ไปแม่ อ่าระวังระวังลูก
แล้วเดี๋ยวออกเดี๋ยวมันออกเดี๋ยวออก
เดี๋ยวมันออก
หนูไม่ต้องกลัวหรอกลูกเขาไม่ทำอะไรหนู
แกล้งน้อง
เราไม่
<laughs> เรียบร้อยหนูแกล้งน้องน้องขโมยแล้ว ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้
น้องไม่กินแครอท
แครอทไม่เอา
อ๋อน้องไม่กินแครอท
อันนี้ไงถือย่า
อ้าวเหรอนี่
นี่ไงอาย่า
สิลูก
ไอแบบไอพวกเนี้ยกินแครอท
เนี่ยถือ
อาย่า
อืม
เขากินลูก
ไม่กลัวสิลูกไอริน แม่อุ้มน้อย เฮ้ย
แล้วกัน
ไอ้นี่ไม่กินหญ้ากวาง
เออ ปลาไม่กินหญ้า
แพะหรือแกะ
อันนี้กวาง
อ๋อ แกะเขากินหญ้าแต่ตัวนี้ก็กินแครอท
เอาใส่หมวกดี
ใช่ไหมตัวนี้เขาจะกินหญ้า
อะไร อุ้ยมีตัวน้อยตัวน้อย
อืม ตัวนั้นเขากินหญ้าเนี่ยเอาหญ้าให้เขา
ทำไมเอลินกลัวล่ะลูก หนูไม่กลัวโถ
เอาลูกอ่ะ นี่เขากินหญ้าตัวนี้
โถ
หนูไม่กลัวแมวหนึ่ง
โวยวายซะ
เอลินไปให้ซีบ้าเลยซีบ้า
อ่ะนี่เอา
พอป๊าป๊าพอป๊าป๊าไปซีบ้า
หมดยัง
ไปไปให้ที่บ้านไป แน่แน่แน่ไม่ขโมย
เผลอไม่ได้นะ
ไอ้มันสูงอ่ะ
เออ ดูที่บ้านหน่อยดิ
เอาให้ดีๆให้พี่ดีๆ
อืมเอามามานี่เดี๋ยวตรงนี้ตัวลูก
เอาแบ่งซีบ้ามั่งสิ
ให้ทางนี้ตัวลูกให้จีบ้าทางนี้มั้ง นี่ยิ้มละจีบ้ายิ้มละ
โอ้ ไอ้นี่
อื
เอาขอโทษเอาแบ่งกันพี่
ม
เกือบหมด
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน นี่ไงม้าลายเดินมาเป็นแถวเลย
กินกินแครอทไหมม้าลาย
นี่ตัวอะไรเนี่ย
กินป่ะเขากินแครอทป่ะ
นี่พี่ขโมยมาละ
ไอ้ที่ขโมยมา
<laughs> ยิ้มยิ้ม ยิ้ม หือ ไหนอะตัวร้องอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนก
นกยูง
ใจ ร้อนเหรอลูก
อ่ะเหลือแต่แครอท แครอทเราให้ใคร
ใส่หมวกไว้
กินแครอทไหมอะแครอททุกอย่างครับ
อะไรอ่ะ สะบัดคอฮะ
แครอทกินได้ทุกอย่างเออพี่บอกแครอทกินได้ทุกอย่าง
ทุกตัวกินแครอทได้
อ๋อ
อืม
อยู่ที่ว่ามันจะกินหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่ก็กินครับ
เฮ้ยตรงนู้นมันมีตัวอะไรนะ อืม
ไลออน
หืม
ไปดู
ไปดูสิ
ไม่ทางนี้มันมีตัวที่กินแครอท
สิงโตกินแครอทด้วยเหรอ
ไม่กิน
<laughs>
จำได้ว่าเคยเดินมาถึงแล้วหมด
นู่น
เออสิงโตกินแครอทไหม
<laughs> มีสิงโตด้วย โหนี่มันเป็น
มาแคระ
สวนสัตว์ย่อมย่อม
ร้อนไหม
ก็สัตว์เขาเยอะขึ้นนะ
ดูดิตัวใหญ่
โอ้กินแครอทไหมลูก
อืม โอ้ยอ้วนปัก
โอนมากไม่อยากให้ดีดู
อืม อ้วนหรือท้อง อ้วนใช่ไหมโอ้
อุ้ยไลออนนั่งหลับ นอนหลับยืนหลับ
อืม
มันยิ้มให้เห็นป่ะ
อยากจับ น่าจะโดนแงม
ไม่เอาไม่แย่งเขา ไอ้นี่ไอ้เนี่ยตัวตัวขาวนี่นักเลง
อ๋อ
ไล่ ไล่ตัวอื่น
นักเรียนใช่ไหม
อืม นี่เห็นไหม
นั่นไงนั่นไง
ไหน
มันจะนักเลงไง
นักเรียน
อันนี้ทำใหม่เนี่ย
เนี่ยม้าแคะ
นี่ไงเดี๋ยวเราให้ตัวนี้นะ
อ๋อ
เห็นไหมเดินไล่เขา
เอ อ เออเจ๋วว่ะ
ไอ้ตัวขาวนี่นักเลงน่าดูเลย
อ๋อนี่เดี๋ยวเรา
อ่ะเอาให้เขาหมดละ
มันนักเลงหรือมันขี้โกง
ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยที่มาคนไหนไม่มีนะ
ไอตัวใหญ่
ขาขึ้นนะแสดงว่าให้เดิน
ขี้โกงเหรอเราอ่ะฮะ
ให้สิงโตเดินขึ้น
ขี้โกงเหรอเราอ่ะ
ดูดิตัวขาวมันตามเลยอ่ะ
อืม ตาม
ต้องให้ต้องมีคนล่ออันหนึ่ง
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะไอริมามีขออันหนึ่ง อ่ะหนูไปกับป๊าหนูไปกับป๊า
อ่ะเดี๋ยวแม่ให้ตัวขาวแล้วเรามาให้ตัวนี้กัน
เออ
นี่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 
มันไม่ตามเธออ่ะ
ไหนมันรู้
นี่ไงนี่ไงลูก
นู่นนู่น
ทางโน้นทางโน้น
ฮัลโหล มานี่เร็วลูก มาเร็ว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 
เออ ถ้าแม่ไม่งั้นแม่ให้ตัวนู้นนะ
เออ เออ
ไอ้นี่มันตามเขาอ่ะไป
เอายิ้มดิยิ้มยิ้มก่อน
กลัวมันทำไมอะลูก
ยิ้มก่อน
อ่ะแม่
หนูกินเหรอลูก
แม่ให้ตัวนู้นไป
ขี้โกงก็ขี้โกงดูก็ทำได้
อืม
ทำตามยิ้มยิ้ม
ทำไมขี้โกงอ่ะเราอ่ะฮะ
อืม
ทำไมขี้โกงอ่ะ
อาชีพเขาอะคือไอ้นี่นะเนี่ยขายขนมครก
ทำไมอ่ะ
มาแคะไง
เอามาแคะโอเค ไม่งั้นจะไม่มีใครแคะเลยเนาะ
เธอมันร้าย
เจ้าเจ้า
อืม
Rabbit where is rabbit
ปรามิชใจแอน
นี่ไง rabbit
แต่มันใจแอนจริงนะปกติตัวจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ เขาตัวใหญ่อยู่
อืม
ปรามิชใจแอนเดี๋ยวเราวนไปทางนู้น
สรุปว่า เด็กๆตื่นตาหรือผู้ใหญ่ตื่นตากันไม่รู้เนี่ย ไม่ได้เที่ยวสวนสัตว์มานาน
นี่ครับ
เด็กๆเอ้ยแย่ไปแย่
เออ
ตรงนี้ระวังนะ
มา
อะไร
เขาขายมาร้อยหนึ่ง
อ๋อเออ ม้าร้อยเดียวครับ เดี๋ยวนี้มันถูกมากขนาดนั้นเลยเหรอ
เอลินขี่ม้าไหมคะ เอลินขี่ม้าไหม
ขี่ม้าไหมคะ หัวเบา
จะไปเดินไหนต่อคะ
ไม่รู้ ข้างบนจะมีปลา มีนกแก้ว แล้วก็มีช้างข้างบนค่ะ
อ๋อโอเค ภายในก็จะมีอยู่แค่นี้ครับ แต่
ไปออกคันนี้ค่ะ
นี่คือตัวอะไรอ่ะ
ใช่ เลือกได้แค่ชิ้นเดียว
สวรรค์เด็กๆแล้วคนนี้ โอ้โหเลือกเลือกเก่งมากเรื่องของเล่น
นี่ไง
ได้ไปแล้วน้องได้ไปแล้ว เหลือพี่
แล้วไปเอาไข่ไดโนเสาร์อันเดียวพอแล้ว
พี่พี่จะเอาอะไร ไหนดู
เอเรียนมาเอายูนิคอร์นดีกว่าลูกเอายูนิคอร์น
พี่จะเอาอะไรลูก
เอายูนิคอร์นดีกว่าไหมคะ
พี่เลือกแล้ว
เอลินไปดูหมอมีหน่อย
พี่ก็ขวัญใจของพี่ก็คือไข่
นี่ยูนิคอร์นไหม
โอเค
โอเคเลยเหรอ แล้วมันมีอะไรในนั้น
ไม่รู้เราต้องรอแกะที่บ้าน
โอ้เขาเขาเรียกว่าไข่จุ่มเหรอ
ไปจุ่ม
ไม่
<laughs>
ไข่เซอร์ไพรส์ไข่สุ่ม
ไข่เซอร์ไพรส์อ๋อ
ใครจะไป
เหรอ ก็
ไม่มาให้พี่คิดก่อนครับ
ขอเอาสองอันหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ พอแล้วครับ
<laughs> มีต่อรองมีต่อรอง มีต่อรอง
ไปสำรวจอันนี้
ไอรินมาจ่ายตังค์
เหรอ
ก็จะได้
ก่อนเร็ว
มาสำรวจสัตว์อีก
มาจ่ายตังค์
เออมาสำรวจสวนสัตว์ข้างนอกก็จะมีบ่อปลาลูก
วางสิลูกยูนิคอร์นลูก
ใช่ครับ
นกแก้ว
อืม มีนกแก้วอีก เดี๋ยวเราไปดูกัน
ร้อยสิบเจ็ดบาท ไหนยังน้องย
นี่มี เอ ที วี ด้วยอ่าร้านเช้า
ไม่อยากนั่งอ่ะ
อืมเขาไม่มีให้ขับหรอกลูก ในนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหาร ตอนนี้กำลังมอง เอ ที วี กันอยู่
อันนี้ใช้
นี่ใช่ไหม
เจไลออน
ตัวนี้
อันนี้ไซส์เล็กไซส์ไซส์กลางเขาเรียกไซส์กลาง
อืม เฮ้ยก็สวยดีนะ
ไซส์ประมาณนี้แต่อันนี้ไซส์ใหญ่เลย
อืม อันนี้ไซส์ใหญ่
อืมมีหูมีหูลากด้วย
อันนู้นไซส์เล็ก เออ นู่นไปในไซส์เล็ก
อันนี้เขาเรียกไซส์กลางนะ
นี่ใช่ไหม
ใช่
มันจะมีเล็กกว่านี้ใช่ไหม
เขาเรียก body กลาง เล็กกว่านี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ขับสีด้วยมั้งตัวเนี้ย
ขับสองมั้งมีโซ่มาพอข้างหลังเนี่ย
เออ
ขับสี่มันต้องมีพ่วงไว้หน้า
มีพ่วงนะ ตรงนี้เป็นบ่อปลา
ใจนะเขาจะหากันใจคุณแล้วนะ
ตรงนี้จะเป็นโซนคาเฟ่
น้องเอาอะไรลมวุ้นเหรอ
แก้วเดียวครับ
อ่ะอะไรเลือกเลือกเลือก เอาอะไรลูกไหนชี้
ไหนๆมันมีวุ้นนกฮูกด้วยนะข้างในกับปลาปลาสีฟ้าปลาวานเนาะ
เอลินเอาเอาอะไรลูก เอาหนมอะไรครับ
นี่เอาปลาวานวุ้นวุ้นปลาหนึ่งอันค่ะ
อยากฟังแม่
โอเคแล้วก็ดอกไม้อันหนึ่งค่ะ
อ่าดอกไม้อันหนึ่ง
แล้วก็ดอกไม้อันหนึ่ง
แหมผู้หญิงผู้หญิงเลือกดอกไม้ <laughs>
เอาอะไรกินกินอะไรลูก
น่ากินทั้งนั้นเลยนะเค้กส้ม
มีว่าอร่อยมีซาลาเปาด้วยค่ะแล้วก็มีเค้กใบเตยมะพร้าวใบเตย
อืม
ครับเอาน้ำเลยไหมคะ
เอากาแฟหน่อย
น้ำผลไม้ก็มีนะ หรือจะเอากาแฟอยู่เหรอ
กาแฟดีกว่า
ลาเต้เหรอ
เลี้ยงสวนแทนแล้ว
ฮะ
เอาอะไรคะ
เหมือนเดิมค่ะ
อ่าลาเต้เย็นหนึ่งค่ะ
แล้วของน้องอยู่ไหนอ่ะ
ระหว่างนั่งรอ
อากาศมันหนาวครับ
<laughs> ฟันออกฟันออกปาก
ไปไปสำรวจกันอีกตอนนี้
อืม
แมสเมิร์ดเปียกหมดเลยเนี่ย
ดีกว่า
<laughs>
ไปไปสำรวจอีก
ไปตรงไหนลูก
ไปตรงข้างหน้าอ่ะ
เดี๋ยวกันสิลูกรอน้ำก่อนครับ นั่ง
โอเคเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปกินน้ำแล้วกัน
เดี๋ยวก็มากินน้ำ
โอเค
นายน้อยจะพาป้าไปดูไหน นายน้อยจะพาป้าไปไหน อืมไปดูอะไรลูก เปิดปึ๊บแอนแอนแอน ตรงไหนลูกดูปลาคาร์ฟเหรอ ไม่ใช่แล้วตรงไหนเอาป่ะเดินไป ตรงนี้ก็กว้างนะครับท่านผู้ชม นี่ตรงนี้โอ้ยตรงนี้มีบ่อปลา นายน้อยรู้ได้ไงว่ามีปลาตรงนี้ ตัวนี้เป็นปลาช่อนอเมซอนนะ
ก็หนูจำได้ ก็หนูจำได้
อ๋อหนูจำได้เหรอลูก
เหมือน
เออ
เหมือนที่เหมือนที่เรา
ครับมุมนี้ก็จะเป็นมุมปลาช่อนอเมซอนโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใช่ครับ
นี่เลย
ที่เขาแบบให้จองตรงนี้ด้วยนะ
ครับ เออ
เรายังไม่เคยจองเลยครับ
เหรอครับ
จริงครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานเดินไปนะครับเดินไปนู้น
ใช่ครับ
มีที่นั่งเล่นแล้วก็เดินไปนู้นตุ๊ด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 
ป้าไปแล้วครับ
ออกไปทางนู้นเดิน
ป้าขอถ่ายรูปก่อน
อ่ะ
ป้าถ่ายรูป ผมถ่ายรูปให้
อ่ะ ถ่ายรูปให้ใคร
ถ่ายรูปป้าน่ะ
ถ่ายรูปให้ป้า
โอเค
เออครับแค่ ไหนถ่ายไง
กดเออกดไม่ได้ ป้าไปกัน
นี่
กาแฟ
กาแฟรอบบ่าย
อเมริกาโน่เย็น
วานอ ของหนูหรือของใครของ
รสชาติดีครับ
อืม
ใช้ได้
เนี่ย
รสชาติดีใช้ได้กำลังดีหวานน้อย
ไหนเอเล็กกินอะไรลูก
อ่าเลือก
โอ้โหเขาเลือกเองเขาเลือกเขาเอง
เอง
อืมเขาเลือกเขาเอง เขาเลือกเขาเอง
เพราะว่านางตัวเนี้ยนาง
ไม่ได้หรอก
ดอกไม้ดอกไม้
อะไรไม่ถูกใจเราต้องให้นางเลือกเอง
เอง
อืม
บางทีเราก็เลือกให้เขา
แล้วนายน้อยกินอะไรครับ
มีน้อยมีปลาด้วยครับนี่นะจ้ะ
บางทีเราก็เลือกให้เขานะ
อุ้ยนายน้อยกินปลาวาฬเลยเหรอ
เดี๋ยวนะอันนี้นี่นั่นถือให้ป้าป้าดูนี่เลย
ก็หนูชอบ
เออ
ป๊าแกะให้ไหม
ประมาณ
<laughs>
ป๊าแกะให้นะคะ
นายน้อยกินปลาวาฬเลย
เดี๋ยวน้อยกินปลาวาฬ
อืม
โหดแท้กินปลา
อืมแล้วพี่บัวกินปลาอะไรอ่ะ
นี่ไง
ไม่กิน ไม่มี
<laughs> ไม่มี
อ่ะหนู
เลย
อ๋อมีสติกเกอร์ข้างๆด้วย
อิ่มอยู่
ไม่อิ่มหรอกแต่ว่า หางปลาก่อนสิเอาหางปลาก่อน
อ๋อยังไม่รู้เลย
นี่ อุ้ย
เป็นไงลูกหางปลาอร่อยไหม
อืม อ่ะ
เด็กๆค่อยกิน
อ่ะฮะ
โอ้โห
ตอนเด็กๆก็กินเลย
เอาซ่อมนี้ซ่อมนี้ดีกว่าลูก
ชิมหน่อยได้ไหม
อ่ะ
แง่
ได้
อันนี้มันอันนี้มันแหลม
พี่พี่มันรอดทั้งตัวเลยนะ
อืมมันมันง่ายกว่า
มันก็เทะ
พี่ไม่ต้องแบ่ง
ใช่วุ้นกะทิ น้ำหรอครับ
อืม
น้ำเอาน้ำเปล่าไหมลูกเนาะเอาน้ำเปล่าเนาะ
อืมอุปกรณ์เราเยอะครับแต่ใช้ไม่ค่อยจะหมด
แม่สั่งน้ำมะพร้าวให้
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยใช้ด้วย
เออ
ไม่หยิบเลย
เมียเมียเริ่มบ่นแล้วแหละบอกพี่นายใช้
เผื่อจะใช้เผื่อจะใช้
เขาใช้โกโปรไปแล้ว
อืม
ไม่เห็นว่าพี่นายหยิบ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย น่า วันนี้เอส Family Travel เออเดี๋ยวเรียกผิด
ไม่
พาเที่ยวพาเที่ยว
ช่องนี้ไม่ค่อยได้ออก
เดี๋ยวช่างเที่ยวทำคลิปให้เดี๋ยวก็ collab ไป
แถลงไปเรื่อย ของเก่าทำไม่เสร็จเลย
อืมของเก่ายังคุณข้ามปี
อืม
อะไรร่วง
สวัสดีครับ น้องกินขนมครับ
กินวุ้นไหมครับ
อนาคตสอนไว้
น้ำมะพร้าวไหมครับ
ยูทูบเบอร์
เออยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
โอ้ยยัด
ล้างมือก่อนฉีดมาป้าฉีดมา ตรงนี้ก็จะเป็นสวนบริเวณด้านนอก
ค่ะเขากำลังจัดสรรพื้นที่เหมือนเปลี่ยน location ใหม่ไปเรื่อยๆค่ะน่าจะเป็นบ่อปลาคาร์ฟเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะอ่า
อืม ใช่แต่ยังไม่เสร็จเนาะ
หน้านี้เขาทำกำลังทำ เดินล้อเหรอมันมีเหล็กลวดอยู่นะ
อืม มีเหล็กมีลวด
มีเหล็ก
มีทั้งเหล็กทั้งลวด
คือโซนนี้ก็จะเป็นโซนด้านหน้าเนาะแต่ก่อนตรงนี้เป็นลานจอดรถ
นี่เขาเขาก็น่าจะปั้น
เอลีนน้อย
ปูนเพิ่มมันเนี่ยตรงเนี้ย
อืม
เขาเอาทรายมาปั้นปั้นไว้
ใช่ ใช่
นี่ไง เหมือนตรงนั้นนะ
ก็จะเป็นอ่า เป็นเหมือนทางเดิน
แม่น้อยมานี่
เอลิน
ด้านหน้าก็จะมีน้ำตก ตอนนี้ก็ศึกแย่งชิงที่นั่งกันนะครับ
วุ่นวายเกิดขึ้นเสมอ
เออมี่ไม่ทันแล้วเหรอ
ความวุ่นวาย
เฮ้ย ทำไมทำไมทำไมแย่งพี่น้อยเล่นล่ะทำไมแย่งพี่น้
อ่าเธอของเล่นเธอไง
อืม
ของน้อง
เธอก็เล่นของเล่นเธอสิ
นั่งเฉยๆลูก
ผมเล่นหนูไหม
แม่ไม่สนใจของตัวเองนะ
โอ้ก็จะได้นั่ง
อืม ลืมอะไรกันเปล่าครับ
แกให้หน่อยแม่ แกให้หน่อย
ครบแล้วครับ
ผู้โดยสารครบคนครบอ้าวหักเลย
อืม เพื่อ
Let's go
อ่านี่
อ้าว
มีอะไรจะบอกว่าคอมมันพัง
อ้าวไปไหนอ๋ออยู่ที่
เดี๋ยว
อืม
มือนี่
เปิดให้ดู
อืม
เปิดให้
ตัวโปร
ดึง
จุดเด็ด
ไม่มีอะไรนี่
ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไร
แต่มันดึงไม่ออก จุดจุดด้อยของโกโปร
อืม ดึงให้ตายก็ดึงไม่ออก
เออแบตบวม
ต้องหาอะไร
ต้องหาอะไรแน่นๆดึงงัดอะ
เอองัดค่อยๆงัดทีละฝั่งขึ้น
สงสัยสละชีพและแบตเตอรี่
เออ แบตบวมมันต้องไปดูที่บ้านนะ
ปีเดียวเอง
ใช่เปล่า
ปีนึงมั้ง
สองแล้วมั้ง
สองไหม
น่าจะสองแล้วนะ
เฮ้ยปี
เออ
กว่าเปล่า
น่าจะปีกว่าๆนะพี่ว่า
ไม่ถึงนะ
เหรอ
แต่คือไอ้ที่เราไอ้ที่เราผิดพลาดก็คือเราดันไปใส่แบตไว้ไง
ของเธออ่ะซื้อก่อนนาน
อืม
มันอาจจะบวมในตัวมันเนี่ย
โอเค
โอเคจบ
เดี๋ยว
สำหรับ Mountain
ของเขาเอง
อะไรวะเนี่ย
Mountain
มันซื้อมามันเป็น
Coffee
Coffee and Zoo
and Zoo
จบวันนี้ครับ
เดินทางกลับจบวันนี้แหละ
ตอนนี้จะเย็นละ เราจะไปหามื้อเย็นต่อ
อืมไปหามื้อเย็นต่อ
<laughs>
ดูเทลโป้จะพาเราไปไหนต่อ
มี มี เรากินมื้อเที่ยง
เรากินมื้อเที่ยงตอนไหน
มีคนแซวว่ากินมื้อเที่ยงตอนไหน
ใครใครใครเซลวะ
น้องบูถามว่าเรากินมื้อเที่ยงตอน
น้องบู
อ๋อลูกสาวลูกสาว
ไหน ลูกสาวถามว่าน้องบูถามว่ากินมื้อเที่ยงกันตอนไหน
ตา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 ตัวที
เนาะเรา
สำหรับเด็กๆนะครับ
ทะเลทะเลสักหน่อยไหม
เออไป
นั่งริมทะเลถ้าหิวก็กินไม่หิวก็กลับ
อืม
เดี๋ยวเราจะขึ้นมอเตอร์เวย์กลับไงเราต้องวิ่งไปทะเลก่อน
เอออ๋อไปทะเลก่อน
หนูชื่อไว้ให้หน่อย
สำหรับ Mountain Coffee
Mountain Coffee ครับ
อ่า Mountain Coffee
แล้วก็มี and Zoo
and Zoo ก็อยู่เส้นถนนอะไรตรงนี้เขาเรียกกันเนี่ย
เอ่อ
นี่ครับดูไอ้นี่
มันเป็นอะไรนะที่จะวิ่งเข้าบ้านฉางอ่ะ
บ้านฉาง
จากแยกเลยนะขนำไร่
อืม จากแยกขยำไล่เข้ามา
อ่าจากแยกขนำไร่บ้านฉาง
อ่าไม่ไกลมาก
ชื่อถนนอะไรไม่รู้เหมือนกัน
แล้วนี่ก็กินไม่หมดนู่นก็จะแก่น้องอ่ะ
เออ ข้อข้อมูลเดี๋ยวก็เดี๋ยว เดี๋ยวลงใต้คลิปก็แล้วกัน
นอนก่อน
อินเสิร์ตไว้ตรงนี้ตรงนี้
เออเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้น
ตรงนั้นตรงนี้
สำหรับคลิปนี้ก็คงพอแค่นี้นะครับผมเออ
เดี๋ยวโชเฟอร์พาไปไม่มืดไปกลับบ้านไม่ได้หรอก
เออไม่เบิ้ลไม่กลับบ้าน เขาบอกต้องใช้ไฟหน้าถึงได้กลับบ้านถูก
เราอยู่ใกล้ๆนี้ก็เลยไปเดี๋ยวไป
เออ
นั่งรับลมทะเลสักหน่อยเผื่อหิวก็กิน ไม่หิวก็
อืม ไม่หิวก็ไม่กิน
เล่นเด็กเล่นทรายนิดนึง
อ่ะเฮ้ยโอเค
นะ โอเคครับ
ยังไงก็ฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ให้ช่างเที่ยวเออ
กดติดตาม นะครับช่างเที่ยว
ช่างเที่ยวด้วยแล้วก็ เอส Family Travel อ่า
เอส เอส Family Travel ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำเลยครับ
เออไม่คุณ
ยุ่งกับทำที่เมืองกาญ
อืม
ก็เดี๋ยวทำแล้วมันเป็นรูปเป็นร่างอีกไอ้นาดีก็ยังไม่ได้ทำอะไรต่อถมดินไว้เนาะ เดี๋ยวรอให้ดินมันเซ็ตตัวนิดนึงเดี๋ยวจะทำอะไรก็ว่ากันต่อนะครับ
อ่าว่ากันต่อโอเคครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ